แม้มโหสถ จะพึงพอใจในตัวนางมากเพียงใด แต่ถึงกระนั้น ก็ยังไม่อาจมั่นใจได้ว่า จิตใจของนาง จะหนักแน่นมั่นคง สมกับที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของตนหรือไม่ และเพื่อให้มั่นใจ มโหสถจึงได้คิดหาอุบาย ที่จะทดสอบนางดูให้รู้แน่ แล้ววันหนึ่ง มโหสถก็ได้เรียกนางมา มอบข้าวสารให้ครึ่งทนาน เพื่อให้นางนำไปปรุงเป็นอาหารสามอย่างคือ ต้มข้าวต้ม ทำขนม และหุงเป็นข้าวสวย นางอมรารับเอาข้าวสารนั้นมาแล้ว ก็คัดแยกเมล็ดข้าวออกเป็นสามส่วนคือ เมล็ดข้าวที่ยังไม่หักมากนัก นางก็นำมาต้มเป็นข้าวต้ม เมล็ดข้าวที่หักครึ่งครึ่งกลางกลาง นางก็ได้นำมาหุงเป็นข้าวสวย ส่วนปลายข้าวที่เกือบจะแหลกละเอียดแล้ว นางก็นำมาทำขนม พร้อมกันนั้น ก็ได้ทำกับข้าวเพื่อรับประทานพร้อมข้าวต้มและข้าวสวย ครั้นปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจึงยกถาดอาหารเหล่านั้น ไปให้มโหสถได้บริโภคในทันที มโหสถเห็นอาหารทั้งสามถาดแล้ว ก็รับเอาข้าวต้มมาชิมดูก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อตักข้าวต้มเข้าปากได้เพียงช้อนเดียวเท่านั้น โอชารสของข้าวต้ม ก็แผ่ซ่านไปทั่วประสาทรับรส ชวนให้ต้องลิ้มลองอีก แต่เพื่อที่จะทดลองนางดู มโหสถจึงแกล้งพูดขึ้นว่า นี่อะไรกัน เธอต้มข้าวต้มไม่เป็นหรือไร เหตุใดถึงทำข้าวสารดีๆให้เสียไปเปล่าๆล่ะ ว่าแล้วก็คายข้าวต้มที่เหลือในปากทิ้งลงดิน นางอมราเห็นเช่นนั้น ก็มิได้ถือโกรธ กลับเอ่ยถามด้วยอาการปกติว่า นายเจ้าคะ หากว่าข้าวต้มไม่อร่อยเนี่ย จะลองรับประทานขนมไหมล่ะ แล้วนางก็เลื่อนถาดขนมเข้าไปใกล้ มโหสถหยิบขนมมารับประทานก้อนหนึ่ง แล้วก็รีบถมลงดิน แกล้งตินางเหมือนเช่นครั้งก่อน นางอมราถึงจะถูกตำหนิแรงๆเช่นนั้น แต่ก็ยังคงมีสีหน้าปกติ โดยปราศจากอาการขุ่นเคืองแม้แต่น้อย นางกล่าวว่า นายเจ้าขา ถ้าขนมไม่ถูกปากเนี่ย ก็ขอเชิญรับประทานข้าวสวยเถอะ แล้วนางก็ยกถาดข้าวสวยเข้าไปใกล้ มโหสถก็ยังคงทำกิริยาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ นอกจากจะคายข้าวสวยทิ้งแล้ว มโหสถยังแกล้งทำเป็นเคืองจัด แสดงอาการฮึดฮัดกระฟัดกระเฟียด ถึงกับเอาอาหารทั้งสามถาด มาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ขยำ แล้วละเลงทาตัวนางตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้า จากนั้นก็ไล่ให้นางไปยืนอยู่ที่ประตูเรือน ถึงมโหสถจะแสดงอาการโกรธเกรี้ยวนางอย่างไร แต่นางก็หาได้โกรธตอบไม่ นางรีบยกมือไหว้ แล้วรีบทำตามด้วยความเต็มใจ ราวกับเป็นเทวองค์การ ที่ไม่อาจขัดขืนได้ โดยไม่รอให้มโหสถต้องกล่าวซ้ำเป็นครั้งที่สอง การที่นางอดทน ไม่แสดงอาการขุ่นเคืองแม้แต่น้อย ก็ได้คิดว่า บุรุษผู้นี้นะ เมื่อดูจากบุคลิกสติปัญญาและความสามารถแล้ว คาดว่าเขาต้องเป็นคนที่มียศศักดิ์สูงส่งอย่างแน่นอน หากว่าตนต้องทำหน้าที่ภรรยา ก็จะอยู่ในฐานะทาสีภรรยา ต้องอยู่ในโอวาทปรนนิบัติรับใช้เขาแต่โดยดี จึงไม่ได้แสดงอาการโกรธตอบออกมาเลย เพราะภรรยาที่ดีนั้น มีอยู่สี่ประเภทคือ หนึ่ง มาตาภริยา คือภรรยาที่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามีเหมือนมารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ของสามีไว้ด้วยดี สอง ภัคคินีภริยา คือภรรยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน ละอายต่อบาป อยู่ในอำนาจสามี สาม สักขีภริยา คือภรรยาที่เมื่อเห็นสามีแล้ว ก็ชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วได้กลับมา เป็นกุลสตรีมีศีล มีมารยาทงดงาม ปฏิบัติสามีเป็นอย่างดี และสี่ ทาสีภริยา คือภรรยาที่แม้ถูกสามีเฆี่ยนตี ขู่ตะคอก ก็ไม่ขุ่นเคือง ไม่โกรธตอบ อยู่ในอำนาจของสามี เมื่อคิดดังนี้ นางจึงได้แต่ประนมมือยืนนิ่งอยู่ที่ข้างประตู ส่วนมโหสถเมื่อเห็นว่า นางอดทนต่อโอวาทได้เช่นนั้น แล้วยังจะทดสอบอะไรอีกหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป